ทุกคน วันนี้นะคะแขมาบอกอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ในการมาเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ให้แบบประหยัดประหยัดนะคะ นอกจากเรื่องของการกินการอยู่ที่แขบอกไปแล้ววันนี้นะคะ แขมีอีกเทคนิคนึงของการมาเที่ยวที่นี่แล้วให้ save เงินนะคะ แต่วิธีนี้เหมาะสำหรับคนที่มีเวลาแล้วอยากจะใช้เขาเรียกว่า เวลาเต็มที่กับแบบหนึ่งสถานที่นะ เพราะว่ามันใช้เวลานั่นก็คือ การเดินขึ้นเขาจ้ะ เพราะปกติแล้วสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาจะมีเขาให้ขึ้นเยอะมาก แล้วค่าขึ้นเขาที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมันโคตรมหาโหดอะโดยเฉพาะจุงฟราวนะ ขนาดคนสวิสแท้ๆเขายังบอกว่าโคตรแพงเลยทุกคน ค่าขึ้นเขาอะถ้าไม่มีส่วนลดอะมันแบบหลายพันมากเลยนะ คือแบบถ้ามีสวิสพาสรู้สึกจะลดเหลือประมาณสี่ สี่พันกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ยสะเอ่อสามพันแปด สี่พัน แต่ถ้าคนที่ไม่มีสวิสพาสอะคือมันแบบ ราคามันแพงมากอะทุกคน คืออยู่ประมาณแบบหกเจ็ดแปดพันอย่างเงี้ย แขเองก็คงไม่ขึ้นน่ะ แต่ว่ามันเป็นบางเขาที่ถ้าเราไม่ขึ้นก็ไม่ได้นะ แต่ว่าในบางเขาในสวิตเซอร์แลนด์น่ะมันก็มีวิธีการ save เช่นเขาที่แขมาขึ้นอยู่ตอนนี้คือเขา ทะเลสาบ แอนเกอร์ซีไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่าอยู่ที่กันเดอร์สเต็กนะคะ ซึ่งตรงนี้นะ เราสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายโดยการที่เราสามารถเดินจากสถานีรถไฟมาที่นี่ได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนิดๆนะคะ แล้วถ้าใครยังมีแรงต่อนะ แขแนะนำนะ ให้เดินขึ้นเขาที่มาถึงทะเลสาบที่อุนเนอร์ อุนเนอร์ซีแล้วนะคะ ให้ขึ้นไปอีกเลเวลหนึ่งนะคะ ก็จะไปอีกสูงอีกทีหนึ่งไปอีกประมาณ สามสิบ นาทีถึง สี่สิบห้า นาทีนะ แล้วแต่กำลังของแต่ละคนเลยของแขก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยกว่าจะไปถึง เพราะว่าแวะเดินแวะถ่ายรูปอะไรอย่างนี้นะ นะทุกคน ใครที่แบบอยากจะเที่ยวสวิตแล้วแบบอยากจะมีเงินในกระเป๋าเหลือเงี้ย แนะนำให้ออกกำลังกายให้พร้อม แล้วก็เตรียมร่างกายให้พร้อมแล้วไป hiking กันเลย